สวัสดีครับ ผมกาย BIOS LAB เป็นยังไงกันบ้าง มาวันนี้จออีกหนึ่งรุ่นที่เป็นจอสุดเทพ เพราะวันนี้โคตรพิเศษเหมือนเดิม เราอยู่กับจอมอนิเตอร์ที่เป็น smart monitor อีกหนึ่งรุ่นถูกใจหลายๆคนกันแน่ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Odyssey G8 34 นิ้วที่เป็น panel แบบ OLED gen ใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung เป็นยังไง ไปดูอย่างแรกเลยเนี่ยมาดูกันก่อนข้างหลังก่อนที่จะไปดูสเปค แล้วก็เปิดจอให้ดูข้างหลังเหมือนเดิม ใครยังไม่ดู G9 ที่เป็น OLED ตัวใหม่ OLED กดเข้าไปที่ตัว i ด้านบนตรงนี้ แล้วไปดูบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็น size mini ของตัว G9 ตัวนี้คือ G8 ที่เป็นสเปคคล้ายๆกัน ดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ 34 นิ้วดูดิสีด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีเงินที่เป็น metallic ออกเงาเงามีเม็ดเม็ดเพชรเพชรนิดนึง ด้านหลังเนี่ยเห็นปะเป็น Core Lighting สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ห้องหรือว่าจะไป sync กับเกม sync กับหนังก็ได้
ว้าว
เดี๋ยวเรามาปรับให้ดูกันอีกที ตัวนี้วัสดุเป็น steel บวกพลาสติก แล้วก็สำหรับพอร์ตเชื่อมต่ออาจจะแปลกหูแปลกตาสำหรับคนที่ใช้มอนิเตอร์ทั่วไป เพราะตัวนี้ไม่ได้มี HDMI กับ DisplayPort แบบปกติ ตัวนี้จะเป็น Mini DisplayPort 1 ช่อง แล้วก็จะมี Micro HDMI อีก 1 ช่อง นอกนั้นจะเป็น USB Type C ที่สามารถให้กำลังไฟสามารถชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้นั่นเอง แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดแค่นั้นสำหรับใครที่กังวลว่าต้องซื้อสายเพิ่มหรือเปล่าตัวนี้ มีแถมสายมาในกล่องให้ด้วยกับตัว Mini DisplayPort ก็ตัดความกังวล แต่ไม่ใช่ Mini DisplayPort ธรรมดานะ เป็น Mini DisplayPort ที่ To กับ DisplayPort ต่อกับการ์ดจอได้สบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อกับการ์ดจอไม่ได้อะไรแบบนี้ มาส่วนการปรับก้มเงยสูงต่ำเนี่ยเดี๋ยวเรามาปรับให้ดูกันว่า ปรับได้ไหมก้มเงยสูงต่ำซ้ายขวาเนี่ยสำหรับตัวนี้สามารถปรับนี่ สูงต่ำได้นี่นะประมาณสูงมากกว่าโต๊ะประมาณ 5-12 เซนแล้วก็สามารถที่จะปรับก้มเงยได้ แบบนี้ ตัวนี้ไม่สามารถปรับเป็น 90 องศา หรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาได้นั่นเอง เป็นจอแบบโคตรบางอะให้ทุกคนทายดีกว่าว่ามันบางเท่าไหร่ ความบางของจอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.9 มิล ไม่ถึง 4 มิล 3.9 ก็ถึง 4 นั่นแหละ เขาก็เลยออกแบบพอร์ตเชื่อมต่อให้เสียบเข้าไปโดยไม่ทำร้าย panel ของจอนั่นเอง เพราะว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมีขนาดที่จะใหญ่ เดี๋ยวมาเปิดด้านหน้ากันให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ไป มาครับ มาดูกันส่วนของข้างหน้าดีกว่า ใครกำลังแบบมองหาจอ gaming ที่เป็น smart monitor เนี่ยบอกเลยไม่ควรพลาด แต่เดี๋ยวก่อนเห็นไหมว่าจอเนี่ยเป็นจอใหม่มือหนึ่งซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่เดี๋ยวลอกสติกเกอร์ออกเลยใครกำลังมองหาความฟินอยู่ อย่าพลาดนะหน้ามืดไปหน่อย นี่ครับ 5 4 3 2 1 ASMR โอ้ใสขึ้นหรือยังอะสะท้อนแสงมากเลยอะคือต้องลอกนะทุกคน ถ้าใครใช้แบบไม่ลอกเนี่ยไม่ควรนะ มาก่อนที่จะไปดูสเปคเนี่ย กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรอยากให้เรารีวิวอะไร และที่สำคัญเรามีแจกการ์ดจอ 3080 อยู่คลิปไหน คลิปนี้อ่ะขึ้นตัว i ให้ อย่าลืมไปดู คุณจะได้ไม่พลาดการ์ดจอดีๆ แรงๆ เอาไปเล่นกับจอตัวนี้ มาดูในสเปคกันดีกว่าว่าสเปคตัวนี้ให้อะไรกันมาบ้าง คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า ดีแค่หน้าตาหรือเปล่า อย่างแรกเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นจอที่เป็น smart monitor ที่เป็น smart monitor เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกที ตัวนี้เนี่ยเป็นจอมอนิเตอร์แบบ 34 นิ้ว ตัวนี้เป็น panel แบบ OLED ที่เรียกกันว่า OLED นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ OLED ธรรมดา ตัวนี้เป็น QD OLED หรือว่า Quantum OLED นั่นเอง ความคมชัด Resolution เนี่ยบอกเลยว่าเป็น 2K 3440 คูณ 1440p อ่ะ ลองเทียบกันก่อนว่า 2560 อัตราส่วนที่เป็น 16:9 เนี่ย เทียบกับตัวนี้ที่เป็น 21:9 เป็นยังไง ขึ้นรูปมา ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Ultra Wide Screen ขนาด 21:9 Refresh Rate เนี่ยเอาใจสายเกมเมอร์มาก ๆ อยู่ที่ 175 Hz Response Time เนี่ยโคตรน้อยบอกเลยน้อยกว่า1 millisec อยู่ที่ 0.03 millisec เท่านั้นก็เนี่ยคุณจะยิงเขาได้แบบนี้เลยเพราะว่าการเอาชนะช่วงชิงเนี่ยทำได้ง่ายมากๆ เพียงแค่เสี้ยววิเนี่ยคุณสามารถที่จะยิงหัวเขาแตกได้เลยในทีเดียวสำหรับสาย FPS ที่สำคัญตัวนี้รองรับ VRR AMD FreeSync Premium Pro ด้วยใครที่เอาไปใช้กับค่ายแดง ค่ายเขียวไม่ว่าจะเป็น NVIDIA หรือ AMD Radeon ก็สามารถที่จะใช้ได้ ตัวนี้รองรับเกมคอนโซลด้วยไม่ว่าจะเป็น Xbox PS5 ต่างๆ ก็สามารถที่จะเล่นได้ในระบบ 2K 120 เฮิรตซ์แล้วแต่พอร์ตเชื่อมต่อกันด้วยนะครับ ในส่วนถัดมาตัวนี้มี speaker แล้วก็มีลำโพงในตัวด้วยไม่ต้องไปซื้อลำโพงแยก แต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยลำโพงเนี่ยให้เสียงที่เป็นแบบ2 Channel ทั้งซ้ายและขวาไม่ว่าคุณจะเล่นเกม ที่มีเสียงยิงปืน เสียงรถมาจากทางด้านซ้ายก็จะออกทางด้านซ้าย ถ้าเสียงมาจากทางด้านขวาก็ออกจากทางด้านขวาก็เลยบอกว่าดีมากๆสำหรับจอตัวนี้ ไม่ต้องไปซื้อลำโพงแยกให้เปลืองเงินแต่อย่างแต่ถ้าคุณอยากฟังเพลงหรือว่าเป็นคนซีเรียสเรื่องเสียงเนี่ยก็ซื้อลำโพงมาต่อแยกได้ไม่มีปัญหา มาที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็น smart monitor เพราะว่ามีรีโมทมาให้ด้วยที่สำคัญรีโมทที่สำคัญเยอะ แต่ว่ารีโมทตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้เอาไว้แค่เปิดปิด แต่สามารถ setting ตั้งค่าเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นได้ ใครที่ใช้สมาร์ททีวีของทางค่ายซัมซุงอยู่ก็อาจจะคุ้นชินกับรีโมทที่เป็น smart remote หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันก่อนว่าการใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง คุณก็น่าจะรู้ดีกันอยู่ว่าปุ่ม setting มันหายไปอะซูมมา เห็นปะ มันไม่มีปุ่ม setting แล้วเราจะ setting ยังไงถ้าไม่ได้กดปุ่มข้างหลังคอม เราสามารถกดปุ่ม play and pause ค้างไว้ 3 วินาทีกดเข้าไป Game bar ก็จะขึ้นมาแบบนี้ Game bar ก็คือเป็น Smart Access หรือ Quick Access ให้สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ โดยแบบเกมยังอยู่ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะมีโหมดภาพของเกมสามารถตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดมาตรฐาน RPG RTS FPS แนวกีฬาหรือว่าจะสามารถ custom เองได้ด้วย save ค่าของตัวเองเอาไปใช้ได้ จุดเล็งเป้ากลางจอสายยิงปืนสาย เนี่ยใช้กันแน่นอนสำหรับ Quick Zoom Sniper เนี่ยเปิดปุ๊บเห็นป่ะเป้ากลางจอขึ้นมาแบบนี้ สามารถเปิดและปิดได้เห็นป่ะกลางจอก็อยู่ตรงนั้น คู่มือความช่วยเหลือแล้วก็ตั้งค่าของเกมอ่ะก่อนที่จะไปการตั้งค่าเกมเนี่ยดูก่อนว่าตอนนี้ FPS อยู่ที่ 175 Hz HDR เนี่ยเปิดแล้วตัวนี้รองรับ Display HDR ที่เป็น 10 พัทแล้วก็ Two Back 400 ด้วยนะครับ ตัวนี้ VRR ปิดอยู่ก็ยังไม่ได้เปิดนะ ตั้งค่าเกม ตัวนี้นี่ที่เราบอกว่าไฟด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสีได้กดไปที่ Core Light ตรงนี้เลย ถ้าคุณไม่ชอบก็ปิดไว้ แต่ใครซื้อจอแบบนี้มามีไฟคุณจะไม่เปิดเหรอคุณต้องเปิดไว้ใช่ไหมโชว์ความเท่ให้คนอื่นเขาดู หรือท่านนั่งติดกำแพงก็โชว์ให้กำแพงดูนั่นแหละแสงสว่างสะท้อนเหมือนกันเอฟเฟกต์ของแสงสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นออโรราก็จะเป็นสีรุ้งๆออโรราหมุนก็หมุนไปเป็นเรื่อยๆเป็น rainbow ไปดาวหางคงที่สายรุ้งกระพริบเป็นช่วงๆก็สามารถทำได้ ในส่วนของสีก็สามารถปรับได้ ถ้าคุณเลือกสมมติคงที่ปรับสีสมมติอยากได้เป็นสีแดงก็เป็นสีแดงแบบนี้เลย สุดท้ายสำหรับการปรับตั้งแสงสีก็คือ Core Sync ถ้าคุณเปิดที่ Core Sync เนี่ยเวลาคุณเล่นเกมในโทนสีม่วงสีแดงโดนยิงก็เป็นสีแดงเข้าป่าก็เป็นสีเขียว หรือว่าในเมืองมืดๆก็อาจจะเป็นสีดำๆน้ำเงินน้ำเงินก็ปรับเปลี่ยนไปตามโทนของเกมหรือว่าโหมดที่เล่นนั่นเอง มี Equalizer สีดำ Dynamic นั่นก็คือ ถ้าคุณเล่นเกมอย่างเช่น Dead by Daylight หรือว่าเกมอะไรก็ได้ที่มี Night Vision หรือว่ามีภาพที่มืดเป็นตอนคืนอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะปรับภาพก็จะสว่างขึ้นมาอ่ะดูนะในส่วนที่มืดเนี่ยก็จะสว่างขึ้นจับคู่โทน HDR ก็สามารถปรับได้ ตัวเนี้ยสามารถปรับตั้งได้ง่ายๆ อัตราส่วนสามารถปรับได้แค่ขนาดเดียวก็คือ 21:9 ไม่สามารถแบ่ง partition เป็น 16:9 แล้วก็มีอีกนิดนึงไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เสียงก็สามารถปรับได้ ตัวนี้เป็นจอภาพแบบ smart ก็ปรับเป็นค่าเดิม แนะนำว่าให้ต่อลำโพงแยกถ้าคุณอยากได้เสียงที่ดีขึ้นนั่นเอง การเชื่อมต่อก็ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับรองรับ Wi-Fi ด้วย จอตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi ไปเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่ smart monitor ไปดูกันดีกว่าว่ารองรับ Wi-Fi เพื่ออะไร นี่ไง ถ้าคุณเหนื่อยล้าจากการเล่นเกมจากการทำงานอยากจะปิดคอมแล้วก็พักผ่อน แต่ว่าเปิดจอดูหนังฟังเพลง โดยไม่เปลืองไฟที่ PC ก็สามารถเปิดคอมแล้วก็สามารถเข้า Netflix ได้เลย ตัวนี้จะแสดงผลเหมือนกับ Smart TV ของ Samsung ทั่วไปเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือ รองรับอัตราส่วนแค่ 16:9 เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า One Piece เลย ตัวนี้กำลังเข้มข้นใกล้แล้วเกาะสุดท้ายนักล่าโจรสลัดเป็นไง อัตราส่วนของ Netflix เนี่ยก็จะอยู่ที่ 16:9 ก็จะมี black bar ด้านข้าง 2 อันแบบนี้ ก็สามารถปรับผ่านรีโมทได้เลยก็บอกเลยว่าภาพเนี่ยเป็น 2K ข้อเสียอย่างหนึงก็คือหนังบางเรื่องเนี่ยเป็น 4K แล้ว แต่ว่าจอเนี่ยรองรับแค่ 2K แค่นั้นแหละ แต่ว่านั่งใกล้อ่ะก็แทบจะไม่มีปัญหานะอ่ะลองดูทำไมเปิดอันนี้ล่ะ ช่อง 7 มาทำไมเนี่ย นี่ไง นี่คือข้อดีของมอนิเตอร์ที่เป็น panel แบบ OLED เพราะว่าสีดำเนี่ยจะดำสนิทจริง ๆ แล้วก็ค่า contrast ของสีเนี่ยมากถึง 1 ล้านต่อ 1 ซึ่งทำให้สีสดงดงามเม็ดพิกเซลเนี่ยสามารถเปิดปิดแล้วก็ปรับค่าแสงของตัวเองได้เห็นไหมดำอ่ะก็คือดำจริงๆเลยไม่ใช่ดำแบบที่เป็นสีเทานะ แบบจอมอนิเตอร์ทั่วไปเห็นปะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ใช้สมาร์ททีวีเนี่ยเอาเป็นว่าสมาร์ททีวีอ่ะเป็นของแถมแล้วกันข้อเสียก็คือถ้าคุณดู Disney Plus ถ้าคุณดู Disney Plus เนี่ย อัตราส่วนเนี่ยจะแคบลงมากว่าเดิม Disney Plus เนี่ยมันจะบีบลงมากว่าเดิมนิดนึง บีบแบบนี้มันก็จะเล็กกว่าเดิมทำให้แบบหงุดหงิดนะ แต่ถ้าใครที่มีพื้นที่จำกัดก็ไม่แย่สำหรับการดูหนังบน Smart Monitor แบบนี้นั่นเอง แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สามารถที่จะโหลดได้ไม่ว่าจะเป็น Netflix Amazon Prime Apple TV Disney Hotstar YouTube Internet ก็สามารถที่จะโหลดเพิ่มได้ก็เหมือน Android ปกติทั่วไปนะ แล้วก็สามารถที่จะ share screen จากมือถือ iPhone ได้ เดี๋ยวเรา share screen ให้ดูว่าเป็นไง ไป share screen อ่ะ นี่ share screen จากมือถือก็ทำได้นะ แบบจะเล่นอะไรอยู่อะแต่เพื่ออะไรอะทุกคนเล่นอันนี้อยู่อะสมมุติคุณเล่นมือถืออยู่อะคุณจะดูอันเนี้ยแล้วก็เลื่อนเลื่อนไปอย่างเงี้ยทำไม นอกจากคุณจะเปิดแบบคลิปอะไรดูอย่างเงี้ยนะอ่ะ เปิดให้ดูแบบไม่ต้องกดอะไรเลยเห็นปะทีมงานคุณภาพเราสามารถที่จะแบบถ้าต่อ Wi-Fi เดียวกันต่อเชื่อมต่อเครือข่ายเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะเปิดแล้วก็ share screen ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอป YouTube share screen จากมือถือ Netflix Disney Plus ก็ทำได้หมดนะ ถ้าต่อเครือข่ายเดียวกัน ที่สำคัญเราไม่สามารถทดลองให้คุณดูได้ ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าคุณมีมือถือที่เป็นของ Samsung เนี่ยคุณเปิดอะไรอยู่ใช่ไหมคุณไม่ต้องกด share screen เลยคุณเอามาแตะตรงนี้แตะปุ๊บอะขึ้นเลยนะขึ้น share screen เลยนะ มาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Samsung Odyssey G8 OLED ตัวนี้เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงข้อเสียตามมา เพื่อทำให้ทุกคนที่กำลังมองหามอนิเตอร์อยู่ได้ตัดสินใจ แล้วก็เป็นตัวเลือกในการซื้อข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยตัวนี้เป็น panel แบบใหม่ที่เป็น OLED ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยได้ชิปประมวลผลแบบ Neo Quantum Processor ตัวใหม่ด้วยเป็นแบบนี้สามารถทำให้สีสดงดงามยิ่งขึ้นใครที่ซีเรียสเรื่องค่า contrast เรื่องของสีเรื่องของแสงเนี่ยบอกเลยตัวนี้เหมาะสมมากๆ ส่วนถัดมานั่นก็คือดีไซน์ที่สวยล้ำสมัยอวกาศแบบนี้หาไม่ได้กับจอมอนิเตอร์ทั่วไป ถ้าคุณไม่ได้ซื้อ Samsung Odyssey Gen ใหม่แบบนี้ ถัดมาวัสดุดีเก็บสายง่ายมินิมอลข้อดีถัดมาสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นเกมหรือว่าทำงานก็เป็นขนาดไซส์ที่กำลังพอดี แล้วก็ใครที่กำลังเบื่อ 16:9 ที่ใช้จอไม่ว่าจะเป็น 24 นิ้ว 27 นิ้ว แล้วจะอัพขั้นเนี่ยจอนี้เนี่ยเหมาะสมที่จะกระโดดขึ้นมา 32 34 นิ้วเนี่ยกำลังเหมาะสมเลย 21:9 ก็เหมาะสมไม่ว่าคุณจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลง อีกอย่างหนึ่งได้ของแถมเป็นสมาร์ททีวีด้วยนี่คือข้อดีนั่นเอง เรามาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างดีกว่าว่าข้อเสียของเจ้าจอตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยขอบสีเงินที่ดีไซน์สวยแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นสีเงินอ่ะทุกคนมันควรที่จะเป็นสีดำหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะนำสายตาทำให้เราไปมองว่ามันเป็นสีเงิน หรือว่าใครที่ซื้อมาต่อหลาย ๆ จอก็อาจจะมีเส้นแบ่งตรงเนี้ยเป็นสีเงินนะลองคิดภาพว่าถ้าคุณต่อ 2 จอมันก็จะไม่ smooth มันก็จะมีเงินบวกกับเงิน แล้วก็มีจออีก มันก็อาจจะทำให้ไม่ smooth แต่ถ้าคุณใช้จอเดียวก็หมดปัญหาเรื่องตัวนี้ไป ส่วนถัดมาข้อเสียส่วนถัดมานั่นก็คือฐานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้บางคนเนี่ยจัดโต๊ะคอมแล้วก็มีพื้นที่จำกัดเพราะว่าขาเนี่ยก็ยึดมาแล้ว fix มาแล้วว่าต้องตั้งนี้ บางคนอยากจะนั่งทางซ้ายนั่งทางขวาเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ ปรับได้แค่สูงต่ำกับก้มเงยเท่านั้น ถัดมาพอร์ตการเชื่อมต่ออาจจะหาสายยากต้องซื้อสายใหม่นิดนึง เพราะว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยเป็นแบบมินิแล้วก็แบบไมโครเท่านั้นเองก็นี่คือข้อเสีย ตัวนี้เป็นจอแบบ OLED ก็จริง แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของแสงสะท้อน ถ้าคุณเล่นที่ห้องที่สว่างมากเกินไป หรือไม่สามารถเก็บแสงได้ ตัวนี้ก็อาจจะมีแสงสะท้อนเยอะนิดหนึ่งแต่ถ้าคุณเล่นที่ห้องที่เก็บแสงสว่างได้มีความมืดหรือว่าคุมแสงได้เนี่ยก็หมดปัญหาเรื่องแสงสะท้อน ที่สำคัญใครกำลัง Concern เรื่องของว่าจอเนี่ย OLED เนี่ยจะเกิดอาการจอ burn หรือเปล่า แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ บอกเลยว่า burn แบบยากมาก ถ้าคุณไม่ได้เปิดค้างเป็นเวลาหลายเดือนหลายปีเนี่ยบอกเลย burn ยากมากๆ ที่สำคัญสำหรับผมเนี่ยกับการใช้จริงเนี่ยเล่นเกมก็ไม่ติด ดูหนังก็ไม่ติด ติดอย่างเดียวการทำงานเนี่ยบอกเลยว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นเม็ดพิกเซลที่แบบแตกๆเบอร์รีบๆนิดนึงอ่ะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าอาการตัวหนังสือที่ไม่ชัดที่เป็นเม็ดพิกเซลแบบนี้ มันเกิดจากอะไรแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรช่วยคอมเมนต์แล้วกันนะ เป็นยังไงบ้างกับ Samsung Odyssey G8 OLED Gen ใหม่ตัวนี้ 2023 ปรบมือให้สำหรับคนที่ดูมาถึงจุดๆนี้ ราคาออกมือหนึ่งมาทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 50,000 กลางๆ ประมาณ 54,000 55,000 ตัวนี้ก็มีโปรอยู่ในเว็บ Samsung นะตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ประมาณ 49,000 นะ ไปตามกันได้สำหรับหน้าเว็บตัวนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างไรก็ซื้อมาใช้จริงสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วไม่อยากจะพลาดจอใหม่ๆ หรือคลิปใหม่ๆ หรือคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กันมาเยอะช่วงนี้ YouTube ทำร้ายจิตใจ หลายๆช่องเหลือเกินก็เป็นกำลังใจให้ช่องอื่นๆด้วยที่กำลังโดนปิดกั้นหรือเปลี่ยนอัลกอริทึมอย่างช่องเราเนี่ยแหละช่วยกันนิดนึงนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมกาย BIOS LAB ลาไปก่อนกับเจ้าจอนี้ขอตัวไปเล่นเกมก่อนอย่าลืมนะ ใครมีเกมที่อัดไว้เอามาแชร์ให้เราดูได้นะ ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยสไปเดอร์แมนสุดหล่อแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ